ผลการเรียนเขาอะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ
จากที่เคยเห็นในหนังสือเคยนั่งทำอยู่พอเรียนแล้วอ่ะมันง่ายขึ้นค่ะ
เรียนทุกวัน เรียนเช้าเรียนบ่ายเรียนเช้าเรียนบ่ายเลยค่ะทุกวัน คือต้องสนุกอะเพราะบางครั้งแอบเห็นเขาก็มีหัวเราะมีขำมีอะไรอย่างเงี้ย
น้องแตงกวาค่ะ ติดตัวสำรองโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรตัวจริงโรงเรียนวิทยานุกูลนารีห้องสสวท
ครูให้เขาไปแข่งวิทยาศาสตร์ ไปแข่งคณิตศาสตร์ คุณแม่ก็รู้สึกว่า อืม ดีขึ้นจริงๆ จบ Warm Up ก็เลยต่อเลยต่อ Speed Up ดูว่าเขาตั้งใจด้วย คือเขาชอบ
รอบแรกก็คือทำโจทย์หลังจากเรียน sprint เสร็จค่ะ ทบทวน warm up อะไรเสร็จก็ทบทวน speed up ต่อเลยค่ะ บางวันก็เอาหนังสือมานั่งดูประกอบด้วยค่ะ
เขาจะมีจด เห็นเขาจะมีนั่งจดจด short note อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้อยก็หัวข้อเรื่องแล้วก็เนื้อหาสำคัญภายในเรื่อง ไม่ต้องสวยมากแค่เราอ่านออกก็พอค่ะแค่เราก็พอ
<laughs> เขามีเป้าของเขาอยู่เอง เขาบอกว่าเขาอยากไปสอบ ก็เลยบอกเขาว่าถ้าหนูอยากไปก็คือหนูต้องตั้งใจจริงๆ แม่สมัครให้ตรงนี้เนี่ย หนูก็ต้องตั้งใจเรียน เพราะว่าแม่ก็ดูแล้วว่าคุณครูสอนเนี่ยโอเคเลย มีเทคนิคอะไรดีๆให้ตลอด ถ้าเขาตั้งใจตรงเนี้ยเขามีเป้าของเขา เขาก็ทำได้ ไม่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเขามาก คือจริงๆเราไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าผลที่ได้เกินคาดค่ะ เราก็ดีใจกับเขา แล้วก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนต่อไปแบบนี้ค่ะ เพราะเขาก็มีเป้าต่อไปอีกนะคะ ให้เขาตั้งใจแบบนี้คิดว่าเชื่อว่าเขาต้องทำได้อ๋อมีข่าวดีอีกนิดนึงว่าเขาสอบโอเน็ตคณิตศาสตร์ผิดข้อเดียว ข้อหนึ่งเขาหกหก
ข้อกา หกจุดห้า คะแนนข้อเขียน
อืม
เจ็ดจุดหนึ่งสองห้า คะแนน มัน
มันหายไป
หายหายไป หกจุดห้า คะแนน
<laughs>
ตั้งใจเรียนในห้องเรียนแล้วก็ดูคลิปคุณน้ำควรให้สม่ำเสมอค่ะ ถ้ามีเวลามากก็ทบทวนเรื่อยๆ warm up ทบทวนบ่อยๆ เรื่องที่เราเรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจเราก็กลับมาดูคลิปคุณน้ำควร ต้องขอบคุณคุณน้ำควรแล้วก็พี่ทีมงาน Together ทุกคนค่ะ เรียนมาเกือบหนึ่งปี สนุกแล้วก็เรียนได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ พอเรียนเข้าใจเราก็จะชอบเรียนมากขึ้นทำให้ผลสอบดีกว่าที่เราคิดไว้มากค่ะ
เชื่อว่าคุณน้ำภูวันมีส่วนเยอะมาก เขาเคยบอกนะสอบได้แตงกวาอยากไปหาคุณน้ำภูวันที่กรุงเทพ <laughs>
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together